แบบแบบเขาจะลงมานิดนึงเขาจะไม่ตีตรงลงมาสองเซน ติดเกล็ดค่ะ ลงไปนิดนึง ความยาวของเสื้อด้านข้าง ด้านหน้าดูแล้วไม่ต่อนะคะเรียบๆย้วยแต่ด้านหลัง จากเส้นเอวลงมาประมาณสิบสี่เซน ใช้เท่าหนึ่งก็ได้ค่ะสิบสี่เซน ย้วยด้านหลังนี้แล้วแต่เลยนะคะดูอันนี้ด้านข้างสิบสี่ สิบสี่เซนเท่าหนึ่งก็ยี่สิบแปดจากจุดนี้นะคะ